เต้มาทำอะไรวันเนี้ย
เดี๋ยวจะให้เสี่ยพาไปฟิตเนสหน่อยผมอยากไปฟิตเนส
จริงเหรอฟิตเนสอ๋อถ้าจะไปฟิตเนสใช่ไหม
เออ
ก็ต้องเต้ก็ต้องกินข้าวก่อน
ได้
ข้าว มา
อันนี้คือสูตรที่เสี่ยกินทุกวันเลยนะ
ใช่เป็นไงบ้าง
กลิ่นมันเหมือนแบบ คนตะกี้คือโค้ชผมเลยใช่ไหมเนี่ย มันเริ่มสุดจัดคืออันนี้เขาจะเอาผมถึงตายเลยปะ
ได้
เหรอคือตายได้เลยคือผมอาจจะต้องชกแบบว่าใกล้ๆนี้นะไงแต่ว่าผมต้องลดแบบเป็น10
เต้รอดู
โลอ่ะซึ่งถ้าผมไปหาพี่เทรนเนอร์คนตะกี้เนี้ยผมว่าน่าจะผอมอ่ะเพราะดูดิสภาพแบบตัดภาพไป
ไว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 อันนี้ไม่ยากผมขอทั้งหมด20ที
20เลยเหรอครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่อง Latae cnp ครับผมคือวันนี้ผมมีนัดกับเสี่ยอิงก็คือว่าวันนี้เสี่ยอิงอ่ะจะพาผมไปออกกำลังกายคือช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าผมต้องแบบว่าฟิตร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมร่างกายเพื่อชกรายการ Idol Fight Season 2ครับผมก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายกับเสี่ยอิงแต่ว่าการออกกำลังกายของผมอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าชกมวยนะวันนี้คือเริ่มแรกอ่ะเราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาเสี่ยอิงกันเพราะว่าช่วงนี้เสี่ยอิงอ่ะเขาเข้าฟิตเนสบ่อยมากแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาเสี่ยอิงที่คอนโดเลยเป็นไงไปดูเลยครับ โอเคครับผมคือตอนนี้กำลังเดินไปหาเสี่ยอิงอยู่คือเสี่ยอิงเขาอยู่ใกล้ BTS ครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ที่ผมจะต้องลดน้ำหนักอ่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าพิกัดที่ผมชกอ่ะคือ 69.75 หรือ .5 อะไรสักอย่างนั่นแหละ69 นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ผมน้ำหนักอยู่น่าจะสัก 83 มั้งมันเกินพิกัดมากๆก็คือว่าผมมันจะต้องลดน้ำหนักแบบเยอะๆเลยหรือไม่งั้นพี่มะละกอก็ต้องแบกน้ำหนักผมอ่ะผมบอกได้แค่นี้แหละเพราะดูทรงแล้วผมน่าจะลดไม่ทันครับแล้วตอนนี้ก็เลยต้องไปเข้าคอร์สกับเสี่ยอิง <laughs> ไปเดี๋ยวไปหาเสี่ยอิงกัน โอเคครับผมคือตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คอนโดเสี่ยอิงละแต่กำลังเดินไปที่ห้องไม่รู้ว่ามันเอาผู้หญิงมาไว้ให้ห้องป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปห้องมันเลยครับคือผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้โทรบอกเขาเลยนะว่าผมจะมา เสี่ย สวัสดี ทำอะไรอยู่
เต้มาไม่ได้ทำอะไรเลย
ซ่อนใครไว้ปะเนี่ย
ไม่มี
ชัวร์ปะเนี่ย
ทำใครอ่ะเต้มาทำอะไรวันเนี้ย
เดี๋ยวจะให้เสี่ยพาไปฟิตเนสหน่อยผมอยากไปฟิตเนส
จริงเหรอฟิตเนสอ๋อถ้าจะไปฟิตเนสใช่ไหม
เออ
ก็ต้องเต้ก็ต้องกินข้าวก่อน
ได้
ข้าว มาไปกินข้าว
แล้วข้าวผมจะกินอะไรมีอะไรกิน
กินข้าวเหรอที่นี่ทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะทำกับข้าวไม่เป็น
แล้วมึงจะกินอะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวก็เลยจะมา
สั่ง
ไม่ได้สั่งเราจะมาปั่นของวิเศษกินกัน
ของพิเศษเลยเหรอ
ของวิเศษ
อันนี้คือสูตรของเสี่ยอิงแล้วปะ
ใช่สูตรสำหรับคนทำกับข้าวไม่เป็นนะฮะ
ได้ มันกินได้ใช่ไหม
กินได้
กินได้โอเค
แค่แบบว่ากินเสร็จแล้วก็จะปวดท้องแล้วก็อ้วก
แล้วกูจะตายไปอะ
ไม่ตาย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 
สูตรผิด โอเคมา
นะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเสี่ยอิงเขาจะทำกับข้าวให้ผมกินเป็นแบบว่าแหล่งพลังงานใช่ไหมเผื่อผมจะไปออกกำลังกายต้องกินอันนี้ก่อนกูจะไม่ตายก่อนใช่ไหม
ต้องบอกก่อนถ้าจะอยากออกกำลังกายนะถ้าคนอยากออกกำลังกายใช่ไหมก็ต้องกินให้ครบแคล
คืออย่างน้อยอย่างผมต้องกินเท่าไหร่
ปกติผู้ชายประมาณ 2,000 กว่า 2,300 2,500 ของเต้นี่น่าจะประมาณ 2,500
เหรอ
อืม
2,500 นี่คือผมจะไม่อ้วนขึ้นใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ เราถ้ากิน2,500คือเราจะน้ำหนักคงที่แล้วถ้าเราออกกำลังกายด้วยกล้ามเราก็จะจากไขมันจะเปลี่ยนเป็นกล้าม
อ๋อ ว้าว
แต่ถ้าอยากลดก็ประมาณกินประมาณ2,000 1,800ก็ได้จะแบบว่าน้ำหนักจะลดลง
มึงขนาดนี้เลยเหรอ
แต่แก้วเนี้ยที่มันจะชงประมาณ700-800แคล
เหรอตอนหนึ่งแก้วแต่ก็ยังได้อยู่นี่ก็ยังไหวอยู่
มันก็ได้ก็ถ้ากิน3แก้วคือไม่ต้องกินอะไรแล้ว
<laughs> ทั้งวันนะ
ทั้งวันไม่ต้องกินอะไรแล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำไงไปโอเคครับผมเดี๋ยวเสี่ยอิงเขาจะทำอะไรนะ
ทำกับข้าว
อ่ะโอเค
มื้อเช้าให้เต้กิน
เช้าให้กูกินเลย
โอเค
คือครีเอทีนมันดีหรือมันไม่ดีมันดีโอเคทำให้เรายกได้เยอะขึ้น อุ้ยเยอะอย่างนี้เหรอ
มาต่อ
ต่อไปก็เป็นอันนี้เหลือน้อยนะ
โอ้ยคือปกติมึงกินทั้งถังนี่เลยเหรอ
ใช่ประมาณก็กินหมดแล้วอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เหลือแค่นี้
กูกลัวมึงเลยเนี่ย อันนี้คือสูตรที่เสี่ยกินทุกวันเลยนะ
ใช่กินทุกวัน
กินได้ใช่ปะ
เต้
มา
ให้เต้ชิม
โอเคอันนี้คือที่เสี่ยอิงทำใช่ไหม
เป็นไงบ้าง
กลิ่นมันเหมือนแบบ เหมือนอ้วกอะหลอกเล่นหลอกเล่น
กินก็
กลิ่นเหมือนแบบไอติม
ไอติม
เออจริงๆเหมือนไอติมผมกินแล้วนะกินได้ใช่ไหมชัวร์นะ
จริงเหรอ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
จริงเหรอ
เออโคตรอร่อยเลย
สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นก็สามารถเล่นกล้ามได้ครับ คือข้อดีของนี้ครับมันกินง่ายแล้วก็มันอิ่มท้องนานใช่ไหมเต้
ใช้ได้อร่อยเลย
อร่อยเลยเหรอ
อร่อยเลยมันคือของหวานนะ
ก็ต่อไปเดี๋ยวก็นอนแล้วนะครับ
เหรอโอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายใช่ไหมเสี่ย
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ยิมนะครับไปมา
ถึงแล้วครับเรียวจิม้
อันนี คือเป็นที่ที่เสี่ยอิงซ้อมทุกวัน
ก็ซื้อมาเต้
<laughs> มึงรวยไปไหนเนี่ยอันนี้ของเสี่ยเลยเหรอ
เปล่าของเสียไหนก็ไม่รู้ ดูเป๊ะ
นี่คือถ้าผมเข้าไปปุ๊บผมต้องทำอะไรบ้าง
ก็กระชากคอเทรนเนอร์ได้เลยมันอะไร
มึงใครเนี่ย <laughs> เขารัดคอกูตายวะเนี่ย
เดี๋ยวจะมีเทรนเนอร์รอเต้อยู่เขาไปวัดร่างกายอะไรพวกนี้
อ๋อเอาเหรอคือผมจะต้องมีเทรนเนอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ ต้องมีเทรนเนอร์เพราะว่าเราขี้เกียจเราต้องให้เขาแบบ
อ๋อ ปลุกไฟในตัว
ต้องให้เขาลากเรา
มา
ไปเล่น
เอาจริงๆว่าตั้งแต่กินตะกี้ไปอะยังอิ่มเลยอะอิ่มมากเลย
ดีแล้วดีแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลูกค้ารหัสอะไรครับ
ไม่มีรหัสครับ
วันนี้ลูกค้ามาเล่นวันแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ครับก็วันนี้เดี๋ยวทดลองเล่นใช้สิทธิ์ทดลองเล่นฟรี1วัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววัดเครื่อง InBody ก่อนได้เลยนะครับอ่านค่าพลังงานอ่านค่าดัชนีมวลกายของเรา
อ๋ออันนี้คือเป็นเครื่องวัด
ใช่ครับวัดก็
ไขมันเลยเหรอ
ถูกครับจะบอกเรื่องของไขมันเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับการเผาผลาญ
ครับโอเค ได้ครับ
ได้ครับ
ต้องยังไงบ้างครับ
ลูกค้าถอดรองเท้าก่อนครับแล้วก็ถุงเท้าออกเลยฮะ
ครับก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยเขาจะต้องให้วัดแบบเหมือนดัชนีมวลกายอ่ะใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ไป
ไว้ไงต่อครับ
น้ำหนักลดไปเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับให้มันค้างมาก่อน
อันนี้คือประมวลผลใช่ไหมเสี่ยเคยทำแบบนี้ปะ
เคยทำแล้ว
อ๋อคือปกติถ้าทุกคนมาก็ต้องทำอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
โอเควางได้เลยครับใส่ถุงเท้ารองเท้ารอได้เลยฮะเดี๋ยวนี้ใส่อยู่แล้ว
ครับ ครับ โอเคครับหลังจากที่ตะกี้นี้เราวัดดัชนีมวลกายแล้วเดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าเราเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เป็นค่าที่อ่านได้วันนี้ครับ
ครับผม
ก็จะมีน้ำหนักตัวครับอยู่ที่ 80.3 ก็อยู่ในเกณฑ์คำว่าสูงอยู่ครับอยู่ในเกณฑ์ตัวนี้เลย
ครับ ฮะ ครับ
โอเคแล้วก็มีของกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อพวกแขนพวกขาเราอะไรเงี้ยครับที่เป็นกล้ามเนื้อที่เราสามารถ
ครับ
control ได้อยู่ที่ประมาณ 33.4 ไขมันทับทั้งตัวอยู่ที่ประมาณ 20.0 โอเคครับเดี๋ยวลองเลื่อนลงมาด้านล่าง
ครับ
วันนี้จะลองให้ test เรื่องของพวกการหายใจโดยรวมด้วยแล้วก็จะออกแนว
ครับ
circuit เล็กๆฝึกกล้ามเนื้อไปด้วยในตัว
ครับ ครับ
ได้
โอเคครับผมเขาบอกว่าผมยังอ้วนอยู่นิดหน่อยต้องลดอีก7โลคือจริงๆ7ถ้า7โลนี่ก็ใกล้เป้าหมายที่ผมจะลดแล้วเพราะว่าผมชกพิกัด69ใช่ไหมอันนี้ขนาดลด7โลนะกูยังต้องลดอีกอ่ะ <laughs> คิดดู มันโคตรเยอะเลยโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคนตะกี้คือโค้ชผมเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ผมเริ่มเลยสุดจัดคือถ้าเราพูดอะไรไม่ถูกหูก็คือกูโดนรัดคอตายได้เลยนะ
รถเข้าตาย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ
ยืดกล้ามเนื้อก่อนเลยครับปาก
ยืดกล้ามเนื้อ
มีกันนะ
โอเคครับสลับข้าง ลองยืดครับก้มไปจับปลายเท้าได้นะ ค้างไว้ ตอนนี้ครับจะเป็นพื้นฐานอันแรกเลยที่เราต้องใช้คือเรื่องของ
สควอตครับ
squat คือการใช้ ต้นขา
ครับ
เป็นฐานของเราเลย
ครับ
เวลาทำครับให้ยืนอยู่ประมาณสะโพกของตัวเองปลายเท้า
ครับ
เสร็จแล้วเหมือนเรานั่งส้วมนั่งลงไปเลยยองลงไป
เนี่ยอะไรอ่ะ
ใจเย็นครับ
อ๋อยังอ่ะ
หลังเราจะไม่งอเราจะพยายาม
โอเค
control เรื่องหลังเอาไว้
ครับ แค่ตะกี้ท่าแรกนะขากูเริ่มสั่นละ
นี่แหละ
คืออันนี้เขาจะเอาผมถึงตายเลยปะ
ตาย
เหรอคือตายได้เลยอันนี้คือคนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์เสี่ยปะ
ช่วยเราดูตาย ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
เหรอ ของเสี่ยนี่โหดแบบนี้ปะ
โหดกว่านี้อีก
โหดกว่านี้อีกเหรอโชคดีแล้วไปต่อเลยครับ จบ part แรกแล้วเนี่ยดูหน้าเลย เนี่ย อันนี้ไม่ใช่น้ำนะอันนี้คือเหงื่อจริงๆ ผมบอกเลยโคตรเหนื่อยเสี่ยอันนี้คือผมไม่ได้โดนฆ่าใช่ไหมเหมือนเขาจะฆ่าผมเลยวะ
เขาเรียกว่าน้ำตาของไขมัน
น้ำตาของไขมัน คืออันเนี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น part แรกทุกคนเขาให้ผมเล่น4ท่า3ท่านี่หว่าเดี๋ยวผมต้องพัก3ตะกี้พักไปแล้ว3นาทีแล้วผมต้องต่ออีกรอบหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพผมจะเหมือนหมูที่แข็งแรงหรือเปล่าแล้วจะเป็นหมูที่แข็งแรงครับทุกคนอันนี้เล่นจริงเหงื่อจริงไม่มีสเปรย์คนอื่นเขาอาจจะใช้สเปรย์ไงแต่ของผมของจริง โอเคครับเดี๋ยวไปรอดูกันเลยครับ
ไปเร็วสุด
โอเคครับ10 วินับถอยหลัง2 1 ไป up go ต่อเนื่องครับ2 ครับ3 อีกโล5ช่วยอกล็อกหลังด้วยครับ6ไว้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 7อีก8เอา โอเคเหลือ30วิครับพัก
ตะกี้ผมเล่นอะไรบ้างอะพี่
เมื่อกี้เป็นโปรแกรม circuit ครับแบบเรียกว่าโปรแกรม EMOM เป็นการกระตุ้น heart rate ซึ่งเช็คจากฟอร์มของเต้แล้วครับว่ามันสามารถไปถึงระดับนี้ได้แล้ว
ครับ
ใช่แต่ถามว่าไม่เหมาะกับคนอื่นทั่วไปที่ไม่มีเทรนเนอร์ดูแล
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันต้อง control เรื่องของหลังและขาให้ดี
ครับ
ใช่ครับโปรแกรมเมื่อกี้เนี้ยใช้เวลาทั้งหมด10นาทีใช่ 10 นาที
10 นาทีเองเหรอเหมือนชั่วโมงนึงเลยอะตะกี้นะ
ใช่ heart rate ขึ้นสูงไหม
ไม่ ประมาณ140 150ครับไม่แน่ใจ
โอเคถือว่าเป็น heart rate ที่ในโซนที่ดีครับก็ไม่ถือว่าอันตรายมากถ้าอยู่ในการที่แบบว่ามีคนคอยดูแลอยู่
ครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวให้พักก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่า
ครับ ครับดีครับผมไปนอนกัน อันนี้เราจะมาบริหารขาเท่ากระตุดจะเป็นการดันตรงๆไปดูพี่กติกบอกว่าอันนี้เขาชื่อกติกนะคืออันนี้เขาบอกว่าเนี่ยน้ำหนักเนี่ยคือน้ำหนักที่สบายสบายของเขา
ใช่
<laughs> แต่มันไม่สบายของเราเนี่ย สุดจัดมา
อันนี้ไม่ยากผมขอทั้งหมด20ที
20เลยเหรอ โอ้โห
จานมันจะยากแค่ท่าแรกแรกอย่างเดียว
จริงเหรอ
ยิงแรกอย่างเดียว
มาโอเคหนึ่ง
ไป อัพ
ผมว่ามันยาก ทุกครั้ง
มา เก็บแรงหายใจ สวย โอ้กลับเข้ามาอีก ออกแรงเยอะ ดี ดี โอเค ครับ สุดยอด
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นหลังกันต่อครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไป
ครับ1 นาที
มายังเสีย
มาแล้วเหงื่อ
เหงื่อมาแล้วกล้ามมายังคือสภาพผมตอนนี้คือไม่ไหวอะทุกคนสุดจัดและคิดดูเป้าหมายที่ผมชกอะ69อะซึ่งตอนนี้ผม80อะคิดดูผมจะลดทันได้ไงแล้วผมบอกเลยนะพี่มาละกอนะสมมติถ้าพี่ซ้อมอยู่นะพี่แบกน้ำหนักผมด้วยคือสภาพผมตอนนี้ผมดูทรงแล้ว ไม่น่าทัน
ไหล่มันเริ่มเบี้ยวแล้วโอเคแรงเราดีอยู่แต่ว่าบางทีกล้ามเนื้อแรงมันจะหมด
อ๋อ
ก็ต้องเบรกเท่านี้โอเคดีกว่าฝืนไปแล้วเจ็บโอเค
ครับ ยอดครับ โอเคครับผมหลังจากที่ตะกี้นี้เราออกกำลังกายเสร็จแล้วดูตัว
เป็นไงบ้างเต้
โอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยอันนี้คือเหนื่อยจริงๆนะหมดแรงเลยเสี่ยอิงแบบหลอกผมอะตอนแรกเสี่ยอิงบอกว่าที่เนี่ยคือชิลที่สุดแล้วสบายที่สุดอะไรเงี้ยเป็นไงสบายแล้วเดี๋ยวกูหลับไปกลับหลับสบายเลยแต่ว่าจริงๆกลับไปยังหลับไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำกับข้าวอีกงั้นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำเอาบ้านหาบ้านเนไหมใกล้ๆคือเดี๋ยวผมไปบ้านเนคือยังไม่ได้บอกมันเหมือนกันนะไปโผล่อีกทีน่ะผมอาบน้ำอยู่บ้านมันละ
บ้านเมย์ใกล้
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำกับข้าวกันโอเคครับผมเป็นไงไปดู โอเคครับผมคือตอนนี้เรายังไม่ถึงบ้านเนนะคือตอนนี้เราอยู่กันที่ ทำแทมที่เดิมตะกี้เนี้ยมันเป็นอย่างหนึ่งที่เราทำผิดด้วยคือจริงๆเราไปหาเพื่อนหรือเราไปหาใครนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่โทรหาเพื่อนก่อนคือตะกี้ผมไปบ้านเนเสร็จปุ๊บใช่ปะไอเนไม่อยู่บ้านคือบ้านมันล็อกเข้าบ้านไม่ได้วันเนี้ยผมก็เลยต้องกลับมาแล้วตอนนี้เหนื่อยมากตัวก็เหม็นข้าวก็ยังไม่กินเลยคือจริงๆอ่ะโค้ชบอกว่าเราหลังจากการที่เราอ่ะออกกำลังกายเสร็จเราจะต้องแบบว่าหาโปรตีนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่แบบว่ามันแบบสึกหรอประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมขอตัวอาบน้ำก่อน คืออย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ที่ผมมาไปออกกำลังกายมาเทรนเนอร์แม่งเอาสุดจริง
แล้วเราไปดูได้เหงื่อแบบ
เหงื่อคือเต็มตัวดูตัวเหม็นเดี๋ยวก่อนอื่นอาบน้ำเดี๋ยวผมจะอาบน้ำโชว์ แล้วผมจะบอกเลยก่อนหน้านี้คือผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเหงื่อออกเยอะมากใช่ไหมมันเลยทำให้แบบว่าผมอ่ะเป็นแบบผดผื่นขึ้นข้างหลังไม่รู้หายยังตอนนี้ลองดูดิ
แล้วยังมีรอยแดง
มีอยู่วะก็คือว่าช่วงนี้ก็คือผดผื่นอ่ะเริ่มหายแล้วเพราะว่าผมมาใช้ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกเลยเผื่อแบบว่าใครอ่ะที่แบบว่าออกกำลังกายหนักๆแบบผมอ่ะเนี่ยสบู่ก้อน Asepso Hygienic Fresh เป็นสบู่ที่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของปัญหาผิวหนังสิวที่หลังผดผื่นกลิ่นกายและน้ำกัดเท้าซึ่งสูตรนี้มาพร้อมกับสารสกัดจากเปลือกมังคุดที่อุดมด้วยแทนนินและสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแซนโทนช่วยดูแลผิวลดการอักเสบและยังมีกลิ่นหอมสดชื่นจริงๆแล้วอ่ะแบบว่าหลังจากที่ผมใช้อ่ะผดผื่นที่แบบว่าผมเป็นเมื่อก่อนข้างหลังตอนนี้มันก็หายแล้วเนี่ย ผิวดีเลยแต่ยังอ้วนอยู่
เดี๋ยวแป๊บเดียว3 เดือน
3 เดือนมันไม่ทันคือผมมันจะต้องชกแบบว่าใกล้ๆเนี่ยนะไงแต่ว่าผมต้องลดแบบเป็น10 โลอ่ะซึ่งถ้าผมไปหาพี่เทรนเนอร์คนตะกี้เนี้ยผมว่าน่าจะผอมอ่ะเพราะดูดิสภาพแบบตัดภาพไป
ไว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 อันนี้ไม่ยากผมขอทั้งหมด20ที
20เลยเหรอ
ครับ
ไม่งรอผมเกือบตายอ่ะของจริงอันเนี้ย สุดจัด และอีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนอ่ะผมแบบเป็นคนที่แบบตัวเปรี้ยวหน่อยนึงคือเดินไปไหนก็แบบนึกว่าสวนมะนาวอ่ะคือตอนนี้ไม่มีนะถ้าใครไม่เชื่อก็มาดมได้ จริง ก็คือว่าพอผมอะไปอ่านรีวิวมาใช่ไหมคือมีคนอะใช้สบู่ตัวเดียวกับผมแบบเนี้ยเยอะมากเดี๋ยวผมขึ้นคอมเมนต์ให้ดูเลยเนี่ยตึ๊ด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 คือมีคนใช้แบบสูตรเดียวกับผมอะเยอะมากเนี่ยพอขึ้นรีวิวมามีแต่แบบคนใช้แล้วแบบเห็นผลใช่ไหมคือถ้าใครแบบว่าพูดชื่อแบบว่าแบรนด์นี้ใช่ไหมคนก็จะรู้จักแบบว่าสูตรที่แบบเป็นสูตรในตำนานอะก็คือเนี่ยรุ่นนี้ original มันจะขึ้นแบบเป็นงี้เดี๋ยวมีของจริงด้วยเดี๋ยวไปหยิบให้ดูอยู่ในตู้หรือว่าจะเป็นสูตรนี่ขึ้นฝั่งนี้มีของจริงเดี๋ยวหยิบให้ดูคือผมเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยโอ้ยครับผมเดี๋ยวผมขออาบน้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าอยู่นานติดเหลืองแน่นอน
ไป
ไปบ๊ายบาย โอเคครับผมหลังจากที่ตะกี้นี้เราได้อาบน้ำแล้วผมบอกเลยว่าตัวผมหอมมากจริงๆเสียอารมณ์ได้ โอเคครับผมหลังจากที่ผมอาบน้ำมาผมจะบอกว่าสูตร Hygienic Fresh ตัวเนี้ยคือไม่ได้มีแค่สบู่ก้อนนะคือจะมีนี่เป็นขวดปั๊มอย่างนี้ด้วยเป็นครีมนี่มีเป็นแบบครีมขวดปั๊มด้วยคือผมบอกเลยอย่างเงี้ยก็ใช้ง่ายถูกใจเลยอย่างเงี้ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำอย่างเลยตึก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 ทั้งสบู่ก้อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็นครีมอาบน้ำแบบนี้ก็เนี่ย แล้วก็หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ด้วยแล้วก็จริงๆอ่ะเขามีอีกหลายสูตรเนี่ยผมจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยปึ้ม คือบางหน้าผมอ่ะผมบอกเลยเนี่ยก็จะมีแบบว่าอีกหลายสูตรหลายกลิ่นแล้วก็ให้เลือกซื้อได้เลยครับเนี่ยดูตรงนี้เลยโอเคหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จแล้วคือตอนนี้ผมพร้อมล่าเหยื่อแล้วเสีย ล่า อาหาร หาอาหารออกไปหาอาหารกิน <laughs> หรือว่าเราจะซื้อมาเสียไหวแค่ไหนร่างกายมึงอะ
ซื้อมาก็ได้ซื้อมา
<laughs> ซื้อมาโอเคครับผมเดี๋ยวผมว่าผมจะดินเนอร์เย็นกันเสียเดี๋ยวเราสั่งอะไรมากินกันโอเคครับเดี๋ยวไปรอข้าวมาเลยครับไป โอเคครับผมคือนี่สั่งข้าวมากินละคือบอกเลยว่าเป็นเมนูสุขภาพที่สุดละใช่ไหมเสี่ย
ใช่
นี่
สั่ง
คลีน 100%
KFC มา
ฮะ <laughs> ไม่เราไม่ได้กินของทอดนี่มาเรามาดูให้ดูหน้าตากับข้าวกันดีกว่าว้าวอันนี้คือไข่เจียวคลีนมันคลีนยังไงวะมันเหมือนปกติเลยนะ
จริง
หรอ
กินป่าวะ
หลังจากนี้ผมจะทำแบบนี้เกือบทุกวันเพราะว่าผมต้องลดน้ำหนักแล้วอย่างจริงจังแล้วผมก็ต้องเลือกกินอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคือตามหลักแล้วอะแล้วตัวผมจะแบบตัวใหญ่เหมือนกระติกปะ กับพี่โค้ชคนนั้นนะ
ถ้ากินอย่างเงี้ยเต้ลีนเลย
ชัวร์ปะเนี่ยข้าวนี่ลีนไหม
ข้าวเป็นพลังงานกินเยอะไม่ลีน ถ้ากินพอประมาณอะลีนนะ
คือจริงๆอะตอนแรกอะผมอะว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอกแต่ว่าเสี่ยอิงอะดูทรงแล้วมันล่วงแน่ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ1วันกับเสี่ยอิงนี่ดูสภาพ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับก่อนแล้วปล่อยให้เสี่ยอิงได้นอนพักครับแล้วก็
ไปเต้ไปร้าน
<laughs> มึงนอน เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราไปไหนกัน <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe กดแชร์แล้วก็อยากให้ผมไปทำคลิป1วันกับใครอีกก็คอมเมนต์มาครับแต่รอบหน้าไม่ไปแล้วในยิมเนี้ยเหนื่อยจัดเลย <laughs> เสียว่าผมจะชกไหวปะอะ
ทุกไหวทุกไหวดิ
มีอะไรฝากถึงแบบคู่ชกผมไหม
ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็กินโปรตีนเยอะๆ
อยากให้ผม ไอ้นี่เอาอีก <laughs> แต่สูตรที่เสียปั่นน่ะคือมันกินได้จริงๆนะทุกคนผมบอกเลยถ้าใครแบบว่าเป็นสายที่กินอยู่อ่ะผมว่าสูตรนี้อร่อยเหมือนเกติมครับผมก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบาย วู้